คุณนั่นแหละมองหาเซตอยู่หรือเปล่า ถ้ากำลังมองหาเซตอยู่นะครับผมติดต่อ ZM Yotin ได้นะครับผมที่ V11 นะ กดที่เข้าเกมมาแล้วปุ๊บ F2 แล้วก็เข้าไปที่ V11 ได้เลยนะครับผม ฮัลโหลฮัลโหลก็กราบสวัสดีกับทุกท่านนะครับ ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ ZM Yotin นะ วันนี้ ผมก็อยากจะเสี่ยงดวงอีกครั้งนะครับผมไม่แน่ใจว่าคลิปเก่าๆผมลบไปหมดหรือยังอ่ะแต่ว่าบางคลิปก็ได้ลงบางคลิปก็ไม่ได้ลงเนื่องจากดองนานเกินไปนะบางคลิปนี่แบบ3เดือน2เดือน ผมก็เลยนั่นนี่นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องบวก14ถึงบวก20ก็เปิดหมดเลย29กล่อง ก็ มูลค่าปัจจุบันน่าจะกล่องละประมาณ M ประมาณ M4 M5 ก็ประมาณกล่องละ35บาทถึง40บาทนะครับตีไปกลมๆก็35ก็ได้แบบว่าประมาณกล่องละ35ก็ตกประมาณ1,000ตรงนี้สิ่งที่ผมต้องการก็คือหินสีขาวนะครับผม แต่ว่าถ้าสีเหลืองก็พอได้สีเหลืองแต่ว่าใจจริงอยากได้สีขาว มันต้องเท่าไหร่ถึงจะนั่นเผลอๆต้องขาวบวก16อัพเลยมั้งเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะกำไรไหม อะไรครับผมไปลูกแรก โอ้โห ทำเลยครับนี่อันนี้ผมเปิดช่องมาไว้รอเลยนะ เพื่อให้แบบง่าย เฮ้ยทำไมไม่เป็นนั่นปึ๊บ เดี๋ยว มีไหม โอ้เพื่อนๆได้ยันบวก16เลยนะแต่ว่าสีที่เราต้องการไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ยจะ10อันแล้ว ได้เหลือง14ขาวยังไม่มาสักเม็ดเลยเพื่อนๆมันจะมีไหมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าบวก15ชื่อมันจะขึ้นนะครับแต่ว่า เดี๋ยว เพื่อนๆขาว ไม่มาสักเม็ดเลยนะ ผมเจ๊งแล้วมั้งเนี่ย อุ้ย บูบี้เลยครับผม เปลี่ยนที่เปิดเลยเปลี่ยนที่เปิดเลย โอ้ มันสามารถเปิดรวดเดียวได้ไหมกล่อง ไม่ได้นะครับเปิดได้ทีละนิด โอ้เพื่อนๆผมได้แบบบวก16บวกอะไรอยู่นะแต่ว่า เฮ้ยไม่มีจริงๆเหรอ30อันอ่ะอุ้ยผม จบนะครับผม อุ้ยเกลือจัดเลยอ่ะคือ พูดตรงๆก็คือเงินหายนะครับผมเนี่ยแบบ สีเหลืองบวก14 2เม็ดอ่ะเหลืองมันประมาณราคากล่องเลยนะเพื่อนๆประมาณโซน M ไม่เกิน 2M อ่ะ อย่างให้หรูๆเลยแบบ 2M เนี่ยอันนี้คือหินเก่าผมทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นปะเพราะว่ากล่องมันขั้นต่ำ เฮ้ยคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนโอ้ยนั่งซึมเลยบ๊ายบายครับผมไว้เจอกัน
ฝากอุดหนุน ZMV11 ด้วยนะ ขอบคุณฮาฟู